ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Smartphone วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ Nokia Arrow 5G สมาร์ทโฟนที่บอกเลยว่ามาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่จัดเต็มและประสบการณ์การใช้งานที่เกินคาด ถ้าใครกำลังมองหามือถือที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ ความแรงของสเปค และกล้องคุณภาพสูงรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ก่อนอื่นต้องพูดถึงดีไซน์ภายนอกของ Nokia Arrow 5G กันก่อนตัวเครื่องถูกออกแบบให้บางเฉียบและมีน้ำหนักเบา วัสดุทำจากอลูมิเนียมอลลอยเกรดพรีเมียมที่ให้ความแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน หน้าจอแบบ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้วความละเอียด 2K บวกและ Refresh Rate สูงถึง 144 Hz ทำให้การแสดงผลลื่นไหลสีสันสดใส และคมชัดสมจริงไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกม หรือใช้งานโซเชียลมีเดียก็ให้ประสบการณ์ที่เต็มอิ่มทุกมุมมอง ในเรื่องของประสิทธิภาพ Nokia Arrow 5G มาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 5 ตัวท็อปที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตร ซึ่งให้ความเร็วแรงเหนือระดับพร้อม GPU รุ่นใหม่ที่รองรับการเล่นเกมกราฟิกสูงได้อย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุดแถมยังมีระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cool 2.0 ที่ช่วยให้การใช้งานหนักๆ ยาวนานต่อเนื่องโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน นอกจากนี้ยังมาพร้อมแรม 16 GB และรอมเริ่มต้น 512 GB รองรับการเก็บไฟล์รูปวิดีโอและแอปพลิเคชันได้อย่างจุใจ มาถึงจุดเด่นที่หลายคนรอคอยก็คือเรื่องกล้อง Nokia Arrow 5G มาพร้อมกล้องหลัก 200 ล้านพิกเซลเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ f 1.6 ที่ถ่ายภาพได้คมชัดในทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็เก็บรายละเอียดได้ครบถ้วน นอกจากนี้ยังมีกล้อง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto 48 ล้านพิกเซลรองรับการซูมแบบ Optical 10x และ digital zoom สูงสุด 100x ซึ่งเหมาะมากสำหรับสายท่องเที่ยวหรือคนที่ชอบถ่ายวิวสวยๆ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 60 ล้านพิกเซลรองรับการถ่ายเซลฟี่แบบ Ultra HD และการบันทึกวิดีโอ 8K ที่ชัดเจนสุดๆ แบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดไม่แพ้กัน Nokia Arrow 5G มาพร้อมความจุ 6,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการใช้งานทั้งวันแบบสบายๆ โดยไม่ต้องพก power bank แถมยังมีระบบชาร์จไว 150W ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 0 ถึง 100%ได้ในเวลาไม่ถึง 20 นาที และยังรองรับการชาร์จไร้สาย 80W รวมถึง Reverse Wireless Charging ที่สามารถชาร์จอุปกรณ์อื่นได้อย่างสะดวก ด้านซอฟต์แวร์ Nokia Arrow 5G มาพร้อม Android 16 ที่มีการปรับแต่งแบบ Pure Android ทำให้การใช้งานลื่นไหลไม่มีโฆษณารบกวนและได้อัปเดตยาวนานตามสไตล์โนเกียที่ขึ้นชื่อเรื่องการดูแลระบบอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญยังมีระบบ AI ที่ฉลาดขึ้นในทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งการถ่ายภาพ การจัดการพลังงาน หรือแม้กระทั่งการแนะนำการใช้งานตามพฤติกรรมของผู้ใช้ สำหรับราคาวางจำหน่าย Nokia Arrow 5G ในปี 2026 ถือว่าอยู่ในระดับเรือธงที่คุ้มค่า เปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ 32,900 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสเปคและฟีเจอร์ที่ได้รับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนทำงาน เล่นเกม หรือใช้เป็นกล้องคู่ใจเวลาเดินทาง โดยสรุปแล้ว Nokia Arrow 5G คือสมาร์ทโฟนที่ผสมผสานความหรูหรา ความแรงและความคุ้มค่าไว้ในเครื่องเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นสายถ่ายรูปสายเล่นเกม หรือสายทำงานรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าใครกำลังเลงหาสมาร์ทโฟน 5G ตัวใหม่ในปี 2026 ผมบอกเลยว่า Nokia Arrow 5G จะทำให้คุณประทับใจตั้งแต่แรกสัมผัสแน่นอนครับ